.com .co .th .net ที่เราเคยเห็นกันเวลาเราเข้าไปหน้าเว็บไซต์ เหล่านั้นเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็นนามสกุลของเว็บไซต์ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับเราอีกครั้งในรายการ Idea Let's Talk นามสกุลของเว็บไซต์เนี่ยก็เป็นการแบ่งแยกประเภทของเว็บไซต์แต่ละชนิดออกจากกันด้วยเช่นกันครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเป็น .com ก็คือเป็นหน่วยงานองค์กรภาคเอกชน ที่อาจจะทำธุรกิจการค้าใดๆก็ตาม ที่เป็นลักษณะที่ค่อนข้าง global หน่อย อาจจะเป็นเว็บไซต์ทั่วๆไปก็ได้ หรืออาจจะเป็นเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาที่น่าเชื่อถือไปเลยก็ได้นะครับ ถัดมาก็คือ .co.th คำว่า co เนี่ยจริงๆ มาจากคำว่า commercial นั่นเองนะครับ .co นะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เป็นหน่วยงานภาคเอกชนที่ทำการค้าเป็น commercial นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น .org ก็คือเป็นองค์กรภาคเอกชนที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไร ต่อมา .net เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำพวก gateway ต่างๆ ที่เกี่ยวกับด้านทางเทคนิคอีกตัวหนึ่งก็คือ .edu นะครับหรือ .ac ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นประเภทของเว็บไซต์ที่อยู่ในภาคการศึกษานั่นเอง แล้วก็ถัดมาก็คือเว็บไซต์ที่เป็น .gov อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นอยู่ในภาคราชการ ภาคของรัฐบาลละ ถัดมานะคะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นนามสกุล .mil ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่อยู่ในภาคของทางการทหารนั่นเอง ทีนี้บางเว็บไซต์ต้องการการเจาะจงที่ลงไปอีกว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่อยู่ภายใต้ประเทศอะไร เราสามารถเพิ่มนามสกุลเนี่ยลงไปในตัวนามสกุลที่เป็นแยกประเภทตรงนั้นลงไปได้อีก ก็จะใช้การตัดตัวอักษรตัวสุดท้ายออกให้เหลือแค่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสประเทศ อย่างยกตัวอย่างเช่น .com เราก็ตัดตัว m ออกก็จะเหลือแค่ .co.th หรือว่าถ้าเป็น .gov ก็จะเหลือเป็น .go.th หรือถ้าเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์ก็จะเป็น .or.th ได้เช่นกันครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการที่จะเลือกนามสกุลประเภทไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่ต้องการจดทะเบียนโดเมนของเว็บไซต์ ต้องการจะใช้เว็บไซต์ในวัตถุประสงค์ใดๆนั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของความรู้เว็บไซต์ หรือความรู้อื่นๆในด้านเทคโนโลยี ก็สามารถติดต่อที่เรามาได้นะครับที่เว็บไซต์ idea-initiation.com หรือที่ Facebook Page ของเรา Idea Initiation ครับ Idea Create a Better Life ครับ